สวัสดีค่ะ เอื้องค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณลาภครับ
เราสามคนนะคะ ทีมสบายใจ 555 เช่นเคยค่ะ วันนี้นำเอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะคะ ชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ มาดูแลสุขภาวะองค์รวมนะคะ กายใจแล้วก็สังคม ภาษาอังกฤษเขาใช้ชื่อว่า Bio Psycho Social วันนี้จะพาไปทำกิจกรรม Exercise ที่จะทำให้ใจสมดุลกายสมดุล แล้วก็จิตสังคมสมดุลด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปเรื่องราวดีๆค่ะ เรามีช่องทางนะคะ ที่จะให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเขียนมาคุยกันนะคะ หรือจะส่งคอมเมนต์ต่างๆมาข้อเสนอแนะได้เลยทางไหนบ้างคะ
ช่องทางที่1นะคะ ก็เป็น Facebook ชื่อภาษาไทยนะคะ พิมพ์คำว่าสบายใจสายใยนะคะ และอีกชื่อหนึ่งเป็น Facebook ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ พิมพ์คำว่าบ้านสวนสายใยนะคะ สะกดนะคะ BANSUAN SAIYAI ค่ะ
โอเค
ครับแล้วก็เป็นอีก2ช่องทางนะครับเป็น Line ID และ YouTube ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับสบายใจ555 SABAIJAI 555ครับถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับอยากจะดูย้อนหลังนะใน YouTube เนี่ยก็ไปดูได้เลยนะครับ
เรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็ช่วงนี้เราก็จะเป็นเรื่องของการที่เราได้กลับมาดูแลสุขภาวะองค์รวมของพวกเรากันเองนะคะ เริ่มจากตัวเองก่อนเนาะ แล้วก็คนใกล้ตัว แล้วก็งานที่เราทำ บริษัทเรา ลูกน้องเรา หรือครอบครัวของเราทั้งหมด เราก็จะมาช่วยกันดูแลค่ะ ก่อนที่จะไปเนื้อหาที่มีสาระนะคะ เราได้นำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาจากต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ป๊อกนะคะ หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กิจกรรมบำบัดสุภลักษณ์เข็มทองนะคะ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์อยู่คณะกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดจิตสังคม มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เราก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้นะคะ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มาก บ้านเราอาจารย์บอกว่ามีนักกิจกรรมบำบัดน้อยมาก ก็เลยอยากให้หลายๆคนที่เรียนเอาเรื่องเหล่านี้ไปใช้ในองค์กร กิจกรรมเครียดบวก เครียดบวกก็คือสภาวะของปกติร่างกายเนี่ยมันจะเครียดบวกอยู่แล้ว เครียดบวกก็คืออยู่ stress นะคะ ซึ่งคำว่าเครียดบวกเนี่ยมันเป็นความเครียดที่ดี ที่เรียกว่าดี สามารถให้เราทำอะไรได้ active ทำอะไรได้หมด แต่วิธีการที่เรา จะดูแลแล้วก็กระตุ้นให้มันเครียดบวกไม่กลายเป็นเครียดลบหรือคิดลบนั่นเองเครียดบวกคิดบวกเครียดลบคิดลบเนี่ยนะคะเราจะไม่ให้เป็นเครียดลบเนี่ยเราก็ต้องมีเอ็กซ์ไซส์หรือการออกกำลังกาย เอาเลยลุงลาบตื่นมาต้องทำแบบนี้
ถ้าพูดถึงคำว่าเครียดบวกนะบางคนก็จะงงๆผมใช้คำนี้แล้วกันนะเป็นกิจกรรมคลายเครียดแล้วกัน นะเอาแบบง่ายๆเนาะและเครียดบวกเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่ง คลายเครียดกล้ามเนื้อ บนใบหน้าทั้งหมดรวมทั้ง ตาของเราด้วยเนาะ ที่ไปเรียนมานะอาจารย์ก็บอกว่าให้ใช้วิธีมองไปทางขวามือ เหลือบตาไปทางขวามือไม่ใช่หันทางหน้านะไปทางขวามือ เหลือบตาไปทางซ้ายมือ มองบน มองล่าง ขวา ซ้าย มองบน มองล่าง
อืม
ประมาณเนี้ยแล้วก็กระพริบตาทีๆหน่อยหนึ่งอันนี้ผมเพิ่มเอง <laughs> พอเรา บริหารตานะบางที บางคนก็จะเกิดอาการมึนหัวได้ นะฮะตอนนี้เราก็เป็นการเขาเรียกว่า ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อต่างๆเนาะ แล้วอาจารย์บอกว่าให้เทสอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งมันแปลกดีนะ ก็คือว่าให้แลบลิ้นออกมา
<laughs>
แลบลิ้นตรงๆออกมาเลย และเอาตาของเราเนี่ยพยายามมองลิ้นแต่ไม่ต้องพยายามกระดกลิ้นเพื่อให้เห็นนะ
ไม่เห็นหรอก
เสร็จแล้วแลบลิ้นไปทางขวามือ แลบลิ้นออกมาแล้วให้มันเอียงไปทางขวามือ แล้วก็เอาตาเราเนี่ยพยายามมองลิ้น
น้ำลายไหล
<laughs> จากนั้น
มองเห็นไหมน่ะ
แลบลิ้นออกมา ทางซ้ายมือ แล้วก็ให้ตาเรามอง
อืม
ตอนแรกผมนึกว่าถ้าเรามองเห็นลิ้นเราอาจจะดีอาจารย์บอกว่าถ้ามองเห็นลิ้นอ่ะไม่ดี <laughs> แสดงว่ากล้ามเนื้อมัน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เนาะ เนี่ยการแลบลิ้นออกมาก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อในช่องปากทั้งหมดเนาะ แล้วก็การที่ว่าเราเหลือบตามองทะแยง มองตรงมองขึ้นมองลงเนี่ย มันก็ช่วย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ เนี่ยครับบางทีอาจจะดูตลกตลกหน่อยเนาะแต่ทำดูเถอะครับมันช่วยได้พอเรามีอายุมากๆขึ้นหรือคนที่ใช้สายตาในการทำงานมากๆเนี่ยพอเราได้กรอกตาปุ๊บ มันก็ได้ยืดหยุ่น นะให้ตามันกล้ามเนื้อตาได้ผ่อนคลายได้ทำงานก็จะ ช่วยรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับร่างกายเราด้วย
ค่ะ เพิ่มอีกท่าหนึ่ง ยิ้มค่ะ ยิ้มยิ้มยิงฟัน ยิ้มให้มากที่สุด ลืมตาด้วยนะ หุบลงทำสัก5 ทีค่ะ
โอ้โหรู้สึกเลยนะครับนะหน้ามันจะผ่อนคลายเลยบางทีกล้ามเนื้ออะไรที่มันตึงๆอยู่
อันนี้เป็นศาสตร์ของญี่ปุ่น <laughs> วันนั้นดูให้รู้ <laughs> ของใครนะ
อาจารย์ฟูจิ
นั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าเราอยากให้หน้าเราตึงและลบไอ้นี่ค่ะ เส้นน้ำหมากเนี่ย ยิ้มอย่างเงี้ยค่ะวันละ20 ครั้ง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ยิ้มไปเลย 1 2 3 20 ครั้งเช้ากลางวัน
ช่วงละ20เหรอ
ใช่
เช้า20กับวัน20เย็น20
ก่อน
ก่อนนอน20ก็เป็น 80 พอดี
หน้าเรามันจะยกเพราะมันเราไปเขาเรียกว่าทำกิจกรรมบริหารเนี่ยค่ะหน้ามันจะยกขึ้น และท่าต่อไปค่ะ เราจะบริหารใต้ดวงตานะคะที่บางคนก็เป็นหมีแพนด้าบางคนก็ตามีถุงใต้ตา โดยการหยีตานะคะโดยให้คิ้วไม่ย่นค่ะ ลองดูค่ะหยีตาและคิ้วไม่ย่น1นับไป2 3คิ้วไม่ย่นนะคะลุงลาบ4คิ้วไม่ย่น เอามือดันคิ้วไว้อย่าให้คิ้วย่นก็ได้5 6 10 ครั้ง7 8 9 10นี่
อืม
รู้สึกตึงตรงนี้เลยไหมคะ ตึงไหมคะ
ยากเหมือนกันนะครับคิ้วมันจะคอยย่น
ใช่คิ้วไม่ย่นแต่ว่าต้องยกต้องหยีตาและคิ้วไม่ย่นมันจะตึงตรงแถวหางตาเนี่ยเขาทำให้กล้ามเนื้อตรงเนี่ย ตาเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมันก็จะไม่ ช่วยกักไขมันไม่ให้มันไหลลงมา ใต้ ตา เห็นไหมไม่ต้องไปผ่าตัดทำศัลยกรรมนะคะใช้วิธีนี้ได้เลยและก็เป็นการทดสอบว่าเรายังมี ความเครียดที่เป็นประโยชน์ไหมก็คือเครียดบวกนั่นเองนะคะถ้าเราทำได้ใช่ไหมลุงลาบแสดงว่าเรามีเครียดที่สมดุลนั่นคือเครียดบวกเครียดที่เป็นบวกปกติร่างกายเราเนี่ยมันจะไม่มีความเครียดลบอยู่แล้ว แต่ถ้าเราสะสมไว้เยอะๆเนี่ยความเครียดลบมันก็จะเกิดขึ้นหรือการคิดลบมันก็จะเกิดขึ้น ถ้าเราสามารถออกกำลังกายใบหน้าได้แค่นี้ก็ถือว่าเรายัง เดินต่อได้มีพลังบวกที่ดีในวันนั้น
ถ้าใครดู TikTok นะจะเจอค่าบริหารใบหน้านี่เยอะมาก เยอะสุดๆนะคะ
นั่นแหละ
ลองใช้ดูก็ได้
เราก็เอามาใช้ในการบริหารเรื่องของกายให้สมดุลได้นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าเรื่องการดูแล สมดุลใจก็ต้องมีไอ้3วงก็คือ Bio Psycho Social นั่นเองนะคะ ซึ่งทั้ง3วงนี้มันจะต้องสอดคล้องกันเพราะว่ามันก็คือเราหนึ่งคนนี่แหละ หนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีเรื่องของกายใจแล้วก็ต้องเข้ากับคนอื่นได้เข้าสังคมได้ ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คเนาะว่าอะไรมันไม่สมดุลบ้าง อ้าวเริ่มจากตัวเองก่อนเลยเช็คก่อนใครจะเป็นคนเช็คดี ไบโอเป็นยังไงคะสุขภาพกายเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ลุงลาบก่อนเลย
กายตอนนี้ก็มีโรคต่อมลูกหมากโต
อ่า
และความดันต่ำ ก้มหน้าหรือ ปีนที่สูง จะหัวหมุนเล็กน้อยเนาะ เนื่องจากการรับประทานยา ต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะทำให้ความดัน ต่ำลงไอยาตัวนั้นมีผลข้างเคียงอยู่
อันนี้คือเกี่ยวกับสุขภาพกายเห็นไหมคะ พี่อ้อยล่ะคะ ดูเรื่องของกายรวมถึงสมองความจำด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ โดยรวมก็โอเคแต่มีความดันสูงค่ะตรงข้ามกับลุงล่ามนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการปวดหลัง
อ่า
แล้วถ้าเกิดนั่งนานๆอย่างเช่นนั่งในท่าเดินอย่างเช่นนั่งอยู่หน้าคอมนานๆเป็น2 ชั่วโมงนะขับรถต่อเนื่อง2 ชั่วโมงเนี่ยพอลุกปั๊บนะมันต้องค่อยๆขยับกายค่ะมันจะไม่รวดเร็วปรุดปราดเหมือนสมัย อายุก่อน60นะมันจะเปลี่ยนไปละ
นี่แหละค่ะก็ชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเช็คกายดูค่ะมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่คล่องแคล่วมันรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตนะอันนี้คือ biological นั่นเองเรื่องของสุขภาพกายค่ะส่วนตัวเองกาย ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เป็นอะไรบ้านหมุนค่ะ <laughs> ลุงลาบก้มหน้าแล้วมึนหัว ตัวดิฉันเนี่ยหงายหน้าแล้วมึนหัว เป็นคนละโลกค่ะเงยหน้ามากๆไม่ได้ค่ะพอก้มลงมาแล้วพอหน้าไปอยู่ในท่าตรงๆแล้วมันจะ บ้านมันจะหมุน เห็นไหมแต่ละคนลองเช็คดูนะคะว่าเราเป็นยังไงหรือบางคนอาจจะไหล่ติด ก็อ้อยบอกปวดหลังไหล่ติดยกแขนขึ้นสูงไม่ได้คอปวดอย่างเงี้ยเราเช็คดูร่างกายเป็นยังไงแต่ถ้ามองให้ลึกลงไปต่อเนื่องก็รวมถึงทางด้านกายถ้าเราจะดูแลเนี่ยนะ ก็รวมถึงคนที่พิการทางกายนะคะ เรื่องของ สมองด้วยพิการทางสมองด้วยก็เกี่ยวกับทางด้านกายเช่นเดียวกันกลุ่มคนที่เปราะบางที่ตอนนี้ได้ 10,000 บาทไปแล้วใช่ไหมกลุ่มนี้ เกี่ยวกับด้านกายด้วยเห็นไหมคะ อันนี้พอเราเห็นแล้วความสามารถทางกายมีการบกพร่อง เราก็ต้องมาดูกิจกรรม ทำอะไรดีที่จะฟื้นกายให้ ดูสมดุล เราลองนึกดู ถ้ากายเราเป็นอย่างนี้ลุงลาบ จะทำยังไง ในการฟื้น ลุงลาบใช้วิธีไหนคะกับการที่ป่วยเป็นต่อมลูกหมาก
ถ้าในชีวิตจริงก็คือขั้นแรกต้องไปพบแพทย์ก่อนนะผมไม่สามารถรักษาตัวเองได้เมื่อพบแพทย์ได้รับยามา
อืม อืม
คุณหมอก็พยายามอธิบายนะว่าจากนี้ไปเราจะเจอกับอะไรบ้างก็คือต้องทานยาแล้วถ้ายังสามารถฉี่ได้แต่อาจจะไม่คล่องเท่าเดิมเนี่ยก็ต้องอยู่อย่างนี้ไป
อืม
ยังไม่ต้องผ่าตัดเนาะนอกจากฉี่ขาดสุดๆแล้วเนี่ยก็ค่อยมาคุยเรื่องผ่าตัดกัน
อืม
และก็ให้ลดการกินเนื้อสัตว์สัตว์เนื้อแดงลงหน่อยหนึ่ง
อืม
เนื่องจากต่อมลูกหมากจะมีภาวะเขาเรียกว่า เมื่อตรวจเช็คดูแล้วเนาะมีความเสี่ยงของโรคมะเร็งเขาก็จะวัดค่า
อืม
มะเร็งต่างๆเนี่ยโอเคพอเราลดสัตว์เนื้อแดงลงเนี่ยไอ้ค่า pH ต่างๆมันก็จะลดลงไปด้วย ก็จะดูแลอย่างนี้นะครับก็คือพบแพทย์
อืม
แล้วก็ปรับการกินเกี่ยวกับร่างกาย
อ่า
แล้วก็จะพยายาม ไม่เครียด นะครับอันนี้เกี่ยวกับจิตใจแล้วมั้ง
อืมเห็นไหมคะพอเราดูแลกายปุ๊บวงแรกเป็นกายวงที่สองเป็นไซโคโลจิคอลก็คือเรื่องของจิตใจนั่นเอง ลุงลาภพูดคำว่าความเครียด มันมาเชื่อมโยงและเห็นไหมคะพอกายมันเป็นอย่างนี้ส่งผลต่อใจที่มันไม่มีความสุขมันเครียดมันกังวลอ่า
มันกังวลเพราะอะไร เพราะเวลาเราไปอยู่ในสังคม
อืม
พอเป็นโรคนี้ปุ๊บมันต้องฉีดทุกๆ1 ชั่วโมง
อ่า
เราก็ต้องปรับการดื่มน้ำซึ่งเรา สุขภาพดีต้องดื่มน้ำมากๆก็กลายเป็นต้องดื่มน้ำให้น้อยลงเวลาเราออกไปอยู่กับสังคมเนาะก็ไปกระทบกับสังคมอีกบางครั้งผมต้องบอกกับกลุ่มผู้ที่ผมไปเรียนด้วยหรือมีสังคมด้วยหรือไปทำกิจกรรมด้วยเนี่ยว่าต้องขอโทษจริงที่ลุกเข้าลุกออกนี่ไม่ใช่อะไรหรอก เราเป็นโรคนี้ซึ่งจะต้องฉี่บ่อยกว่าคนปกติเนี่ยครับก็ไปกระทบกับสังคมอีก
อืม ใช่เพราะฉะนั้นสามวง Bio Psycho Social เนี่ย ครอบคลุมและส่งผลกระทบและทีนี้ลุงลาบก็จะต้องหาวิธีที่จะดูแลให้มันสมดุล พอได้ความรู้แบบนี้ ลดเนื้อแดงนะคะแล้วลุงลาบใช้กิจกรรมไหนในการที่จะจัดการให้ไอ้สามวงเนี่ย Bio Psycho Social ของลุงลาบนี่มันสมดุลคะ
ถ้าร่างกายก็ต้องออกกำลังกายแต่ทำไม่สำเร็จ
<laughs>
<laughs> เพราะว่า มันก็จะมีอย่างอื่นให้ทำนะเช่นงานบ้านงานส่วนตัวอะไรเงี้ยจะหาเวลาว่างๆที่ไปขี่จักรยานไปอะไรเงี้ยใน ตลอดฤดูฝนนี่ผมยังไม่ได้ขนจักรยานขึ้นรถไปขี่สักทีเนาะ ก็ จะพยายามแล้วกันใช้คำว่าจะพยายามเพื่อที่ให้ร่างกายมันมีการออกกำลังกายผมสังเกตว่าหลายๆครั้งที่เราได้ออกกำลังกายและโดยเฉพาะกีฬาที่เกี่ยวกับการว่ายน้ำว่ายน้ำพอเราเอาตัวเราลงไปใช่ไหมครับแรงดันของน้ำเนี่ยมันจะมาดันในร่างกายเราแปลกมากเลย เราจะฉี่คล่องขึ้นทุกครั้งที่มีการว่ายน้ำ
อืม
ผมเป็นคนกระหายผมเห็นสระว่ายน้ำอะใครไม่โดดลงผมโดดลงเลยอะเพราะมันดีกับโลกของผมผมไม่รู้มันเกิดเหตุผลมันเป็นอะไรนะน่าจะเกี่ยวกับแรงดันของน้ำ
อืม
แล้วก็จิตใจ จิตใจเท่าที่สังเกตรู้สึกว่าการทำสมาธิจะส่งผลกับ โรคนี้ด้วย
อ่า
ซึ่งก็จะพยายามทำแต่ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก
อืม
แล้วก็สังคมก็พยายามพูดคุย กับผู้ร่วมงานเนาะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นก็อย่ารังเขาเรียกว่าอย่ารู้สึกรำคาญเราเลยเข้าใจเราหน่อยเราต้อง
อืม
ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจะลุกเข้าลุกออกอาจจะรบกวนสมาธิของเพื่อนร่วมงานเล็กน้อย
และตอนนี้ลุงลาบก็ใช้ชีวิตได้มี สุขภาพกายใจและสังคมที่สมดุลก็คือมีชีวจิตสุขภาพมีชีวจิตที่ดีแล้วใช่ไหม เนี่ยค่ะเรากำลัง สะท้อนให้เห็นว่า วงสามวงที่มันมาเชื่อมกันเนี่ยมันเป็นการเชื่อมทั้งกายใจแล้วก็สังคมมันกระทบทั้งสามด้านเลยแต่เราจะทำอย่างไรให้เราเดินต่อใช้ชีวิตได้อันนี้เรื่องส่วนตัวเนาะเราจะทำอย่างไรให้มันสมดุลลุงลาบก็รู้วิธีเพราะมีข้อมูลนะคะคุณหมอให้ข้อมูลมารวมรู้ถึงการปรับใจให้ยอมรับ คลายความเครียดจัดการความเครียด ใช้วิธีการออกกำลังกายรวมถึง การที่จะ บอก สื่อสารกับสังคมว่าเห็นใจฉันนิดนึงฉันเป็นอย่างนี้ อันนี้ถือว่าเป็นการปรับให้เกิดสมดุลนี่มาดูพี่อ้อยบ้าง อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันจะเป็นอย่างนี้แหละเวลาที่เราจะปรับกันของพี่อ้อยเป็นความดันสูง กับปวดหลังใช่ไหมคะทางด้านกายส่งผลอะไรบ้างคะถ้าเป็นโรคความดันสูงกับปวดหลัง
ความดันสูงก็ไม่ได้สูงตลอดนะคะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะแต่ถ้าเกิดปวดหลังนะวิธีแก้ก็คือมันจะมีท่ากายบริหารซึ่งไปดูจาก YouTube แหละเขาก็จะเป็นการเสริมกล้ามเนื้อหลังให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็หรือบางครั้งถ้าเรามันไม่สะดวกที่จะออกกำลังกายเพราะเวลามันก็น้อยมากอะเนาะก็อาจจะใช้วิธีการ ที่มันได้ผลดีเหมือนกันก็คือนอนท่าศพอาสนะอะค่ะ สัก30 นาที
อืม
คือนอนแบบปลดปล่อยทุกอย่างแล้วก็อยู่กับลมหายใจมันก็เป็นการฟื้นคืนพลังได้อย่างเร็วมากเลยนะคะในช่วง30 นาทีเนาะหลับแบบมีสติรู้เนื้อรู้ตัวกับลมหายใจ ปล่อยร่างกายทุกอย่างให้มันจมไปกับปฐพีนะมันก็ดีมากเลยลองเอาไปใช้ดูนะคะ
อันนี้กำลังบอกว่ากายที่มันปวดเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับใจก็ใช้กิจกรรมก็คือ การทำศพอาสนะนั่นเองคือการนอนใช่ไหมคะแล้วก็ให้อย่างมีสติผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ใจก็ผ่อนคลายด้วยกายที่ปวด มันก็ผ่อนคลายเพราะว่าเราใจเราไม่ไปยึดแล้วว่ามันปวด เราปล่อยวางได้เห็นไหมคะกายกับใจมันก็เริ่มสมดุลกันโดยการทำกิจกรรมก็คือการนอนแบบท่าศพอาสนะหรือออกกำลังกายโดยที่ให้กล้ามเนื้อหลังมันแข็งแรง มันก็ส่งผล ไม่ใช่ออกกำลังกายอย่างเดียวใจมันก็ต้องอยู่กับลมหายใจด้วยมันก็จะช่วยในเรื่องของใจที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเสร็จแล้วสังคมไปเชื่อมโยงยังไงคะ เวลาที่เราปวดหลัง
ก็
เราจัดการร่างกายเราอย่างไร
เวลาเราไป
เรารู้ว่าเราปวดหลังเรามีข้อมูลแล้วปวดหลังห้ามยกของหนัก ปวดหลังห้ามแบกขึ้นหลังไปเยอะๆ เวลาเราไปเข้าสังคมไปทำงานที่บ้านสวนพี่อ้อยปรับตัวยังไงคะ
แล้วก็พยายามดูว่าอะไรที่มันเกินกำลังเนาะเราก็จะไม่ไปแบกไปหามมันมากมายนัก ขอความช่วยเหลือจากผู้ที่แข็งแรงกว่ามาช่วยเราบ้าง
อืม ค่ะ
<laughs> แต่ส่วนมาก บางทีมันก็หาไม่ได้นะ
อืม
นะคะ
ก็ต้องร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่รอบๆตัวที่อยู่ในสังคมเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือการปรับสมดุลเช่นเดียวกันกายใจ และก็สังคมก็จะสมดุลพี่อ้อยก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างสมดุลได้ อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมันต้องมีการปรับด้วยตัวเราเอง การที่เราจะดูแลตัวเราเองได้ไม่ใช่คนอื่นดูแลเราต้องรู้ตัวเราเองก่อนแล้วเราก็ปรับแล้วก็หากิจกรรมที่มันทำแล้วรู้สึกมันเชื่อมโยงระหว่างกายใจแล้วก็การอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้มันก็จะช่วยให้เรามีสมดุลชีวิตที่ดี ยกตัวอย่างอย่างตัวเองบ้านหมุนเนาะทำไมมันหายได้ ปรากฏว่าหาหลายวิธีมาก พอบ้านหมุนเนี่ยมันเป็นเรื่องของน้ำในหูน้ำเขาเรียกว่า น้ำที่มันอยู่ในหูมันไม่สมดุลใช่ไหม เราก็ลองใช้วิธีการบริหารค่ะ บริหารหูชั้นในก็คือดึงหูชั้นในอย่างเงี้ย วันหนึ่งหลายรอบมากรู้สึกตัวก็ดึงรู้สึกตัวก็ดึงดึงดึงมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วดึงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ดึงดึงดึงแล้วมันเกิดอะไรรู้ไหมคะมันเกิด การทรงตัวก็คือสมอง ที่ท้ายทอยเนี่ยสมองส่วนหลังของเราเนี่ยมันได้ทำงานได้ดี การทรงตัวมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นในที่นี้มันยังไม่หายหมุนมันก็ยังเป็นแต่มันน้อยลง ดึงเสร็จปุ๊บมาค้นหาวิธี ที่จะจัดการกับมันก็คือ วันนั้นลองกลับมาใช้การทำ โยคะบำบัด ท่าทั้งหมด45นาทีค่ะ เอาท่าที่เอาหัวปักพื้น ใครที่เคย เรียนโยคะมีหัวปักพื้นใช่ไหมคะมีหลายท่าทำอย่างนั้นน่ะให้หัวปักพื้นนับ1 ถึง 20แล้วก็ค่อยๆเงยขึ้นทำอย่างนั้นอยู่ประมาณสัก10รอบ แล้วก็ เหยียดกายแขนขาไอ้เวลาที่เราทำโยคะมันก็ได้ทั้งกายและใจไปด้วย พอทำเสร็จเรียบร้อย ลุกขึ้นมานั่ง ไอ้ที่มึนน่ะ ปกติถ้ามึนเนี่ยเราหงายหลายหลังไปหมายถึงว่าทำท่าที่มันต้องเงยหน้าสุดๆเนี่ยพอเป็นหน้าปกติมันจะมึน มันเริ่มไม่มึนแล้ว เนี่ยค่ะมันเขาก็จะดีขึ้นเลย ไอ้น้ำที่มันอยู่ในสมองที่มันในหูที่มันไม่เท่ากันมันเริ่มดีขึ้น ตอนแรกคิดว่าเป็นอะไรนะคะ กระดูกคอเคลื่อนหรือยังไง เอ้ยไม่ใช่พอเราทำโยคะบำบัดปุ๊บเนี่ย อาการแบบนั้นหายไปเลยค่ะ หายด้วยตัวเอง นี่ไง เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายโดยที่ให้กายกับใจเนี่ยมันสัมพันธ์กันเนี่ย ไปกับลมหายใจมันช่วยได้จริงๆและในขณะเดียวกันร่างกายมันได้ยืดเหยียดเต็มที่ สิ่งไหนที่มันไม่สมดุลมันก็ปรับกึกกักกึกกักทั้งตัวเลย เพราะว่าไม่ได้มาโยคะอยู่นานพอสมควรค่ะ มันก็ช่วยได้ก็ทำให้อาการบ้านหมุนตอนนี้หายไปแล้ว เนาะ และในเรื่องของสังคมเราก็รู้สึกว่าตัวเราเองสามารถ มีพลังจะทำงาน เชื่อมโยงกับใครได้เร็วขึ้นสมัยก่อนถ้า2 อาทิตย์ก่อนหรือเดือนที่แล้วเนี่ยถ้า move ตัวไวๆอย่างเงี้ยมันก็จะปวดหัวแหละมันก็จะทำไม่ได้แต่ตอนเนี้ย รู้สึกว่าเรากระปรี้กระเป๋าคล่องแคล่วกลับมาเหมือนเดิมแล้ว นี่ก็คือวิธีการปรับสมดุลกายใจและสังคม นะคะ ก็ฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่จะกลับมาดูแล ตัวเองและลองหากิจกรรมที่จะเสริมหรือปรับสมดุลให้กับกายนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินก็ช่วยได้เนาะหรือทางด้านจิตใจบางคนก็กินก็ช่วยได้ กินบางทีก็รู้สึกมีความสุขกับการกินก็ใช้ได้นะหรือดูหนังฟังเพลงอันนี้ก็คือผ่อนคลายทางด้านใจ ส่วนสังคมก็พาตัวเองออกไปเสวนากับเพื่อนฝูงนะคะพูดคุยกับนกหนูแมลงที่มันอยู่ในต้นไม้ก็ได้หรือที่เขากำลังปีนอยู่หรือว่าเล่นกับแมวกับหมาได้หมดเลย เห็นไหมคะมันช่วยได้หมด ลุงลาบมีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไหมคะ
เออผมก็มองว่าอย่างนี้นะครับบางทีเราพูดภาษาเขาเรียกว่าเป็นวิชาการเนาะ ก็อาจจะงงๆเนาะที่คุณเอื้อบอกว่า bio psycho social เนาะก็คือกาย ใจ และสังคม
อืม
ตอนเนี้ยที่เรามาคุยกันในวันนี้ก็คือการประเมินตัวเอง
อืม
เนาะว่าเราบกพร่องตรงไหนมีอะไรที่ต้องแก้ไข จากนั้นก็ให้หาวิธีแก้ไขโดยจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้เนาะเข้ามาแก้ไข ข้อบกพร่องต่างๆแม้กระทั่งพี่ออยก็บอกใช้วิธีนั้นวิธีนี้นะครับเพื่อปรับตัวเราให้เข้าสู่สมดุลตรงนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็เป็นใช้ภาษาง่ายๆแล้วกันนะให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เข้าใจ
อืม
ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นการประเมินตัวเองนั่นแหละว่าเรามีข้อบกพร่องอย่างไร จะแก้ไขอย่างไรเท่านั้นเอง
ค่ะ ถ้าเป็นภาษาธรรมเขาก็เรียกว่าใช้หลักอริยสัจสี่ค่ะ
อืม
นะคะ ตรงไหนมันเกิดความไม่สมดุลนะ มันเกิดปัญหาทำให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะ หรือว่าติดขัดเรื่องของร่างกายจิตใจก็ไปหาเหตุมันเกิดมาจากอะไรเนาะ แล้วก็ไป ค้นหาวิธีการแก้ไข ถ้าเราไม่รู้ก็ปรึกษาผู้รู้อย่างหมอใช่ไหมคะ จิตแพทย์ หรือว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีในมือถือของเราเนาะ โลกทั้งใบมันอยู่ในมือถือใช่ไหมคะ มันจะมีองค์ความรู้เนาะ เรา search ได้ เราก็ไปเลือกข้อมูลที่มาจาก ผู้รู้จริงๆ หน่วยงานที่เป็นองค์ความรู้ อย่างเช่นวงการแพทย์ วงการจิตเวชอะไรเงี้ยนะ จิตวิทยาพวกนี้นะคะ มาช่วยเราได้ค่ะ นะคะ
อืม
ก็ มีความรู้อยู่ในมือเนาะ ใช้เป็นประโยชน์ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ จะได้อยู่กันนานๆเขาบอกว่าให้ขยันหายใจไว้ <laughs> จะได้ มาฟังกันตลอดแล้วก็ได้พูดคุยกันอย่างนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้เราสามคนค่ะทีมสบายใจ55ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ